กลางหลังนั่งนางรวง ใจสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าจริงเกี่ยวรากไทยเดือนเจ้า ตะกาวกลับมา ทำไม พบจะทนก็ทิ้งไปไม่ให้เจ้าเดือดเท่าคนอายเลิกมาเป็นคุณนายไปแล้วดอกแก้วของฉันจะจำได้ไหมเป็นคุณนายสุวรรณอาสงสารที่นี่อะไรเอาแล้วดับเป็นเจ้าเฮ้ยเอาแล้วเอาใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าก็สวยถ้าคนร่ำรวยก็อาจจะมี
หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามา
ที่นี่ไม่มีความหมายคืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีของใจสุดซึ้ง ที่ของโลกนี้โทษทีนะพี่ไม่ว่า เอายกหน่อยยกหน่อยเลย
สวยโอ้
มาทำไมไอ้บ้านนาละนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา ที่นาไปกับเมืองหลวงเห็นคนกลางหลังนั่งนางกะรวง ใจห่วงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าที่ตั้งอยู่ข้างใครไม่เพื่อเดือนดาว ตะเก่ากลับมา ทำไม ผมจะโดนก็ทิ้งไปไม่ง่ายเจ้าที่เตือนหน้าเศร้าหมดอายเริ่มว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วของฉัน ได้ไหมเหมือนคุณนายสุวรรณอาสงสาร จะดีอะไรเราระดับเป็นเศร้าให้เราได้ใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดีเอาเจ้าไปเจ้าไปไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวยถ้าคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี่ไม่มีความหมายคืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีความใจสดซึ้ง คิดถึงพี่ของโลกนี้โทษทีนะพี่ว่า โอ้อ่อนซ่อนเอวผู้สาวแห้งเด้อ
เออเออเออ
เอาสามจ้าสามจ้าดูไปดูไปเลยพี่น้องเลย
สวัสดีลูก คณะเราอยู่ไหนคณะเราอยู่ไหนล่ะ ฮะ โอ้
เอาชวนน้องแต่งงานชวนน้องแต่งงานโยกไปโยกไปกันต่อครับ
โอ้
ทำไมเราไม่แต่งงานจะอยู่นานเท่าไร เจ้าของโสดความเศร้าไล่หนาวใจไม่ค่อยใครเรานา จะเดียวก็แก่เกินกา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ร เมื่อเดือนที่ได้เลยมา ใครจะมาเมียนมองละละไม้ตาอวัชรายอดยานแต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่ว่าข้ามมา เดี๋ยวตายไปโยกประมาณที่สงสารเออคือสวรรค์เลยน้องทำไมน้องไม่แต่งงานหรือว่าต้องการคนหล่อ รูปร่างอย่างพี่เต้ก็ดีพอมาเถอะน้องมาแต่งงานกัน
อะไรจ้า
เย้า เย้า แต่
อะไรครับแม่
คือน้อง จะมัวแต่ว่าข้าม
เออ
เดี๋ยวตายไปโยมบาลสุขสารเออสวรรค์เลยน้องทำไมน้องไม่แต่งงานหรือว่าต้องการคนหล่อ รูปร่างอย่างพี่สมทรงก็ดีพอมาเถอะน้องมาแต่งงานกัน จนจนเอาโยกไปผู้สาวโยกไปผู้สาวหน้ารถแมว ฮึดฮึดฮึด เอาขอเสียงสามสิบสามสิบยังแก้วหน่อยเลย ฮึดฮึดฮึดว่าสามาอยู่วัดตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบปิบ น้องอายุสามสิบเอ้าสามสิบแต่ทำไมยังสวยยังอยู่ยังตึงตึงดังละน้องเอ๋ยขาวดังขาวดังขบวย ยิ้มยังหวานจะด้วยละมาป่วยยังมีตาแก้ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลือละอายุมากแล้ว สามสิบอยากแก้วแก้วตั้งแต่หน้านี้ โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ้ยมามันเอาตั้งแต่สามสิบ โอ้แม่แอบสองยิบเอ้าเอาสามสิบ เอาสี่สิบ เอาห้าสิบเอาหกสิบดูสิยังสวย ฮึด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  แล้วโทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลือละอายุมากแล้ว สามสิบยังแก้
มาปีนี้เราหุ่นดีเนาะ
วแก้วจะหน้า
ปีนี้เราหุ่นดี
โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ้ยความมันเอาซะตอนสาม
ผมมีแต่ก็ปีนี้เราอ้วนมานี่เนี่ยปีนี้หุ่นดี
ของสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบดูสิอยากสวย เอาแบบชมทุ่งชมทุ่งกันไหมครับพี่น้อง เอาโยกไว้โยกไว้ครับผู้สาวโยกไว้
น้องหนิงทำไมปีนี้หุ่นดีกว่าเดิมอ่ะ ฮะ
เขาก็อย่ามายืนเฮี้ยงแม่เขา
เท่เนาะ ปีไม่ปีที่แล้วอ้วนปีนี้ปีนี้หุ่นดี
ทอดบ่คุณทอน
ฮะ
ทอดดิ
บ่ ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ก็ นำท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ สดๆนะฮะงานบุญกฐิน สามัคคีนะครับที่ วัดบ้านอ้นนะฮะที่บ้านอ้นตำบล
ลองหลวงพ่ออยู่กลางรางเพียงแค่ลองมาเราเวลาวง
ดงลานนะครับก็อยู่ในช่วงของการแห่ องค์มหากฐินนะครับ
ติดจอนะนกเราขึ้นเคินเมื่อจะนอนกันนา
น้องเหนียงยืนตรงนี้ให้หน่อยพี่ทองจะถ่ายชุดเจ้า
ลมดวงไปคืนใจ
สวยดี
แต่ก็อาบน้ำอยู่ลำตอด
เดี๋ยวนะฮะอันนี้ก็คือน้องหนิงนะครับเป็นคนที่บ้านบ้านบ้านอ้นนะครับสวยงาม
ล
สวยมากเลยครับสวยมากครับสวยมากเลยครับ
กระยานลมเลี้ยวมองจ้องนับตัวตัว
นะฮะสวยมากเลยครับนี่ครับโอ้สุดยอดสุดยอดสวยมากเลยสวยมากสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ
ของตาลาตาดองสาวหล่อลอย
เดี๋ยวอันนี้ก็คือมันผ้าอะไรนี่ อ๋อเป็นกระเป๋าเขาเรียกว่าอ่ะ อ๋อ
เขียวเรื่องเรื่องรองเอาที่ทอง
อันนี้เป็นชุดไทยมากเลยเนาะ สวยมากเลยสวยมาก
ชูยอ
อันนี้มาจะมาจากไหนนี่
มันก็ตายไหลว่าใครยกต่อเสียงว่าใครสีสองว่า
ได้มาจากไหนครับ โอ้
ตาโล
สุดยอดสุดยอด
มาใจปองนะได้นวลเนื้อทองมาจีละควายชมทุ่งพอสุขของสารดำมันยันลงเต้นแต่ว่าตาลงกำลังควายไม่ยา
แม่ดีใจไหมจัดงานวันนี้
ค่ะ
รู้สึกไงบ้างที่เห็นคนมาร่วมงาน
ค่ะรู้ดีใจมากค่ะ
ที
ขอบคุณลุงพรนะคะขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานกฐินบ้านเรานะคะ
่ หา เป็นดังนางนาดูลา เด่นเบา
ค่ะขอบคุณค่ะ
อยู่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนนี่
พาเดินเล่น
ค่ะ
อยู่ในขั้นตอนแหก
ลมพัดเย็น
อ๋อ
แหกกฐินบ่
มาเดิน ตามนา
แห่กฐินค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นเจ้าภาพใช่ไหมนี่
เป็นเจ้าภาพกับนม้กี้ค่ะ
โอ โมทนาสาธุ
ค่ะ
แม่แสงจันทร์
เดี๋ยวเลืองเรื่อง
ขอบคุณทุกคนนะคะ
สบายครับเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เอารังเสชน ถอยชูช่อ
เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหม
ว่าไทยยกยอเสียง
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
สวย
ไปสี่ซองมาเดตาโ
ไม่ค่ะ สนุกมาก
สนุกมากนะแม่เป็นไงเหนื่อยไหม
ล ไม่เหนื่อยค่ะ ม่วนม่วน
แม่ดาวเหนื่อยไหมเป็นไงบ้าง
มันมา ใจปองได้เมื่อเนื้อ
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไปไปตรงแดดแดดหน่อยเร็วมานี่มานี่
ทองมาเจอกันชมพู
มานี่มานี่มานี่
จนจะละนะใจลง
มานี่
โยกหลังวานเวลาอยู่ใน
มานี่ เอาตรงแดดแดดหน่อยจะได้จะได้จะได้หน้าไม่ไม่ดำเออนะครับวันนี้แม่ดาวมาทำอะไรที่นี่ครับ
วันนี้มาบุญกฐินเนาะค่ะเนาะบุญกฐินบ้านอ้น
ฮะ อ่า
คุณพ่ออมรด้วย แล้วก็ของวัดบ้านอ้นด้วย
อ๋ออยู่ในช่วงขั้นตอนไหนครับตอนนี้อยู่ในช่วงของ
ตอนนี้ก็กำลังแห่กฐินค่ะ
อ๋อบรรยากาศเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
สนุกสนานเนาะค่ะเนาะได้บุญด้วย แล้วก็มีธรรมะโอ้โหอย่างสุดยอดครบค่ะวันนี้
โอ้
ได้บุญหลายอย่างเลย ครบทุกอย่างเลย
ครับโมทนาสาธุนะครับแดดร้อนหน่อยนึงเนาะ
สาธุกับคุณทรนะคะ ขอบคุณคุณทรนะคะ
เหลียบเหลี่ยมตาเหลี่ยมตาขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวนะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับเดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์อ่าเพิ่มเติมสักหน่อยนะครับ ครับ อ่าสวัสดีลูกสวัสดีครั
เสาตายแฟนเสาตาย
บ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โยกไปผู้สาวโยกไปแล้ว
เยี่ยมเลยเอาเอาโอ้โหโอ้โห
ตั้งแต่เราสิไปจนถึงบางปะเอินละพหลโยธินมีของไม่น้อย
นะครับ อันนี้ลูกหลานนะครับโอ้โหสนุกมากเลยเออ เออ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 โอ้
หน้าหน้าวา
โห
ร้านเพชรลอยแล้วฝากทุกโตหน่อยมานั่งร้อยพวงมาลัย
นะครับโอ้ไม่โอ้จะคนเท่มากเลย โอ้โหโอ้โห
มาทำ
หนุ่มหล่อโอ้โหเต้นดีมากเลยโอ้โหโอ้โหไม่ธรรมดา
คนติดใต้เนื้อมีก๋วยเตี๋ยวเรือตั้งแต่เหนือจดตายวันสองวันอาทิตย์แฟนเด็ดมาขายแต่ดูเขายายจะลืมขายเรียบพอ
เออ สุดยอดโอ้ โอ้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  เออเออเออโอ้เยี่ยมเลย
ริมทางวันที่กลางเอามีแฟนแม่สาวนะเขาเพียวบอกว่าตา ตาแดงจะแรงนักร่างกายแดงอยู่ที่ริมคลองว่าแต่งแดงเป็นแผ่นเหมือนหนึ่งเจิดแฟนให้ยืมริมรองรอยยิ้มมาน้ำมึงหยดทำให้ผมไม่พ้นต้องจอดรถลงมามองแกงเล็กแต่ใหญ่มานั่งขาย เป็นตับเจ้าของต้อนรับ รอยยิ้มยอ จากโจชู ประตูเด่นไม่ได้ที่แต่เจนแต่อยากจากที่เจ้าของและแจ้งทางเรื่องความในในว่าแต่งน้องสองไปน้องจะหายแม่น้องเกินคุยอยู่กับแม่ค้าจนเลยก็ต้องแม่มาทำได้หอยจอ ไม่พูดไม่จาตั้งท่า
เขาจะต้องกินเหล้ากินเขาจะต้องกินเหล้ากินเบียร์ตลอดเนาะ
ไม่พอ
บ่กินมันก็บ่ม่วนบ่
โอ้ยเขาเจ้า
ไม่เราก็ไม่ได้กิน
บ่ เชิญเชิญครับเชิญ
เจ้าของ
สวยสุดยอด
เอาส่งต่อความม่วน ให้กับหัวหน้าสุดหล่อของเรานะครับ
ลมทะเลพัดเรื่องราวทะเล